อุ้ย <laughs> เทิงมีดเทิงอันแก้วมังกรเอาพี่น้องคะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขผู้สุขคนนะคะพี่น้องคะอันตอนนี้ก็สีค่ำๆเติบแล้วล่ะ4 โมง 5 โมงแล้วล่ะพี่น้องบ้านนี้ อัน เข้าเจ้าขายแก้วมังกรพี่น้องคะเดี๋ยวนี้มันถูกถูกเนาะแก้วมังกรอัน บางขั้นก็ โลละ10 บาทบางครั้งก็7 โล 100บางขั้นก็อัน9 โล 100วิไลพรขั้นหนึ่ง9 โล 100พี่น้องคะวิไลก็เลยอัน <laughs> ซื้อมาแก้วมังกรมาอันกิน ปะเนียนน้องสาวผัดยางมาพี่น้องคะ น้องสาวยางมาแล้วน้องสาวว่า เอาเงินมาไถ่เอาเด้อว่าซั่นว่าเอ้ากูไปเฮ็ดอีหยังผิดจังสิว่าเอาเงินมาไถ่เอาว่าซั่นว่าพี่น้อง ไปเฮ็ดอีหยังผิดจังสิว่าเอาเงินมาไถ่ว่าซั่นเว้าเนาะ อัน คือบ่ได้เฮ็ดอีหยังหายคือบ่ได้เฮ็ดอีหยังผิดว่าซั่นเนาะคือสิให้ไถ่ว่าซั่น นึกเนาะเขาก็เห็นเขาถือซองมาครับพี่น้องค่ะเห็นเขาถือซองมาแล้ว เขาถือซองก็ฮู้แล้วล่ะว่ามันซองอีหยังเพราะว่าเจ้าของรอก็รออยู่แนวเดียวเนาะพี่น้องนี่ไง แซ่บๆบ่ค่อยหวานเท่าใดดอก กินจังซี่แหละกินแบบบ่หวานหลายดีกินหวานหลายบ่ดี แซ่บดีอร่อยดีพี่น้อง อร่อยดี เซ็ตค้างเก่งอยู่ของเนี่ยเอาละค่ะบัดนี้พี่น้องคะเฮามาเข้าเรื่องแล้วค่ะเนาะมาเข้าเรื่องนะคะเนาะ อันสงสัยมันก็เจ้าสีมาแต่เมื่อวานเหรอคือว่ามื้อนี้วันเสาร์เนาะวันเสาร์ไปรษณีย์มันเปิดเครื่องมือเวลาเฮ็ดคลิปนี่ก็เฮ็ดคลิปต่อจาก กินนั่นสุกี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดคลิปมื้อเดียวกันนี่แหละค่ะกินสุกี้เฮ็ดกุ้งเด็ดกุ้งเด็ดหยังเราก็เอามาเฮ็ดสุกี้แห่งกินบานนี้เวลาเฮ็ดคลิปตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องค่ะก็คือว่าแหละ4-5 โมงแล้วค่ำแล้วประมาณนี้ล่ะ บานนี้ สิ่งที่รอมาแล้วค่ะ <laughs> พาสปอร์ตใหม่กับพี่น้องค่ะ ได้แกะแล้วล่ะ ได้ฉีกเบื้องแล้วฮู้อยู่ว่าเป็นพาสปอร์ต หน้าพาสปอร์ตนี่จะเป็นสีจางกว่าเก่าเนาะพี่น้องค่ะนี่จะสีจางกว่าเก่า แล้ว ช่วงหน้าพาสปอร์ตมันก็สิเป็นแปลกกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาวิไลบ่เอาอ้างหรอกค่ะ วิไลขอเอาอ้างแต่ตัวเล่มก็พอเนาะ เอาอ้างแต่ตัวเล่มก็พอว่าพาสปอร์ตมันสีจืดกว่าเดิมเนาะ เดี๋ยววิไลสิเอาตัวเก่ามาให้เบิ่งว่าตัวเก่ามันเป็นสีใด นี่คือตัวใหม่เนาะค่ะพี่น้องคะ นี่คือตัวใหม่ที่ส่งมาวันนี้เนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่โทรมา <laughs> กดปิด กดตัดสองเทื่อแล้ว นี่คือตัวใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่คือตัวใหม่ที่ส่งมาวันนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ สีจะออกเป็น พี่น้อง สีจะออกเป็นสีน้ำตาลอมเหลืองจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วบาดนี้พี่น้องคะ อันนี้ อันนี้เป็นอันที่หมด เป็นอันที่หมดอายุครั้งที่แล้วเนาะค่ะ เทียบสี อันนี้อันใหม่เนาะค่ะ อันนี้อันเก่าพี่น้องคะ จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ จะออกเป็นสีน้ำตาลบรอนซ์เนาะ สีเก่า อันเก่านี่จะออกเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะพี่น้องคะ ดูสองสีสองอันเนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้มันเป็นพาสปอร์ต พาสปอร์ตวิไลคิดว่า 5 ปีเนาะค่ะพี่น้องคะ 18 19 20 21 22 23 แม่น มันเป็นสำหรับพาสปอร์ต 5 ปีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พาสปอร์ต 5 ปีมันสิคล้ายๆกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือพาสปอร์ตตัวแรกเลยที่วิไลเฮ็ดครั้งแรก เฮ็ดอยู่กรุงเทพฯเนาะค่ะพี่น้องคะ ครั้งแรกเลยนี่พาสปอร์ตเนาะค่ะเนาะ มันจะออกเป็นสีแดงๆ ออกน้ำตาลแดงค่ะพี่น้องคะ บัดนี้เป็นพาสปอร์ตครั้งแรก สมัยตะกี้วิไลเฮ็ด สมัยตะกี้เขาเจ้าให้ไปเฮ็ดพาสปอร์ต คือเขาเจ้าให้เฮ็ดอยู่กรุงเทพฯเนาะ ให้เฮ็ดอยู่กรุงเทพฯ ให้จะเป็นแถวถนนรัชดา คือว่า น่าจะแม่น เอาหลักสี่เนาะค่ะเนาะ หลักสี่ ถนนหลักสี่เนาะค่ะ วิไลคิดว่าวิไลจำบ่ผิด มันสิแม่นเนาะ เพราะว่าพาสปอร์ตสมัยตะกี้ต้องลงไปเฮ็ดกรุงเทพฯ แล้วก็เฮ็ดอยู่หม่องนั้นหม่องเดียวเนาะค่ะ พอหลังๆมาเขาเจ้าเปลี่ยนแบบว่าสามารถทำได้ทุกจังหวัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือพาสปอร์ตอันแรกเนาะค่ะเนาะ พาสปอร์ตอันแรกของวิไลนี่ค่ะพี่น้องค่ะ มันจะออกเป็นสีน้ำตาลแดงๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นี่เป็นพาสปอร์ตอันที่สองเนาะค่ะเนาะ นี่อันที่สอง นี่คือพาสปอร์ตอันที่สอง วิไลเฮ็ดอยู่ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นี่คือพาสปอร์ตอันที่สาม วิไลก็เฮ็ดอยู่ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ มันจะเป็นสีออกอย่างนี้ มันจะเป็นสีน้ำตาลออกน้ำตาลเข้มๆดำๆเนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้มันจะออกเป็นน้ำตาลแดงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้พี่น้องค่ะ บาดนี้ นี่คือพาสปอร์ตเล่มใหม่ค่ะ พาสปอร์ตเล่มใหม่มันจะออกเป็นสีน้ำตาลเหลืองๆเนาะพี่น้องเบิ่ง แต่ละเล่มนะคะพี่น้องค่ะ แต่ละเล่มแต่ละสีมันบ่คล้ายกัน แต่ทีนี้นะคะเนาะ พาสปอร์ตเล่มแรกนี่ของวิไลจักปีเนาะ 9 10 11 12 13 14 5 ปีนะคะเนาะมันสิเป็นพาสปอร์ต5 ปีที่วิไลเฮ็ด <laughs> ได้นับเลขนับนิ้วนำผู้ใดพี่น้องคะสามเล่มนี่จะเป็นพาสปอร์ต5 ปีเนาะค่ะเนาะที่นี่เป็นพาสปอร์ต10 ปีเนาะค่ะเนาะ วิไลจำได้ตอนเฮ็ดพาสปอร์ต5 ปีนั่นวิไลสิเสีย 1,100 บาทเนาะค่ะเนาะ1,100 บาท แต่นี่วิไลไปเสียมื้อนั้น 1,500 เท่าไหร่วะ ปลายมันแหมปลายมันวิไลจำได้ว่า40คือ80นี่ล่ะมันวิไลลืมข้าวพี่น้องคะแต่ว่า40 1,540 บาท พี่น้องคะแมนแมนจะขายอย่าง40 บาท แต่ว่าในนั้นมันสิเขียนว่า พาสปอร์ตอัน1,500เนาะค่ะเนาะสำหรับ10 ปีแล้วก็พาสปอร์ต5 ปีแล้วก็ราคาอีกอย่างหนึ่งที่แรกเพิ่นถามวิไล <laughs> พี่น้องคะเมื่อไปถ่ายสปอร์ตวิไลสิเว้าเรื่องความโบะของวิไลให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะคือ วิไลบ่ฮู้ว่ามันมีว่าเป็นพาสปอร์ต10 ปีว่าเขาพัฒนาการแล้วเขาบ่ได้ถ่ายโดนเนาะพี่น้องค่ะพอไปถ่ายเพิ่นเขาเพิ่นก็ถามว่า5 ปีหรือ10 ปีอีหยังจ้ะ5 ปีหรือ10 ปีอันเดี๋ยวนี้เพิ่นมีใหม่แล้วจ้าว่าซั่นเอา5 ปีหรือ10 ปีคือว่าเพิ่นมีแต่โดนก็บ่ฮู้แต่เวลาเฮ็ดตั้งแต่มาตั้งแต่5 ปีเนาะแต่กี้เพิ่นบ่ได้ถามเนาะเพราะว่ามาเฮ็ดพาสปอร์ตเพิ่นก็เฮ็ดเลยบัดนี้เพิ่นถามว่า5 ปีหรือ10 ปีว่าซั่นว่าวิไลก็เลยว่าห่วย5 ปีมันก็สิโดนบัดนี้พ่อใหญ่อันนึงอยู่ข้างๆว่าอันเฮ็ดเอา5 ปีนั่นล่ะบัดนั้นเฮาไปอยู่พุ่นเฮาจังไปจ่ายเอาอยู่พุ่นเลยว่าซั่นเฮ็ดอยู่พุ่นโอ้ยก็เลยบอกว่าภาษาเพิ่มอีกแค่นิดๆหน่อยๆวิไลก็เลยว่าเอา10 ปีจ้าว่าซั่นว่าพ่อใหญ่มาพ่อใหญ่อันอยู่มาถ่ายทีหลังเนาะเพิ่นมาทีหลังเพิ่นมาเขียนกรอกเอกสารทีหลังเพิ่นว่าอันเสียอัน5 ปีเสียบ่หลาย10 ปีเสียหลายเออเสียมันถอว่าซั่นเฮาซื้อเลขเสียหลายกว่านั้นเนาะพี่น้องค่ะ <laughs> ความหมายเนาะค่ะเนาะวิไลก็เลยเอาตัดสินใจเอา10 ปีเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะสีมันก็จะเป็นสีเหลือง น้ำตาลน้ำตาลอม หรือว่าเออน้ำตาลบอลเนาะค่ะ มาแล้วค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้มันเป็นวันเสาร์เนาะมันอาจสิเขาไปเฮ็ดงานไปรษณีย์เครื่องมือเขาอาจมาแต่ว่า พาสปอร์ตอาจสิมาตั้งแต่หมู่วันพฤหัสหรือวันศุกร์อาจจะมาตั้งแต่วันศุกร์หรือจังใดยามมื้อแลงจังใดก็บ่ฮู้เนาะว่า แต่ว่าเด็กน้อยอยู่ในหมู่บ้านน่ะเขาเฮ็ดงานอยู่ไปรษณีย์พี่น้องค่ะเขาเฮ็ดงานอยู่ไปรษณีย์เขาอาจจะไปเครื่องมือเนาะเพราะว่าเสาร์วันเสาร์ทำครึ่งวันแม่นบ่บัดนี้ น้องสาวเลยถามน้องสาวเห็นน้องสาวถือมาก็เลยถามว่าอันนั้น เขามาส่งสู่จักโมงว่าซั่นว่า มาส่งตอนประมาณเที่ยงกว่าๆก็เลยโอ้สงสัยนั่นแหละเขาก็กลับมาจากไปรษณีย์เนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะ ก็จะได้เริ่มแล้วค่ะ <laughs> พ่อใหญ่โทรมาอีกแล้วพี่น้องคะนั่น <laughs> พอได้ปุ๊บวิไลก็ส่งรูปไปให้พ่อใหญ่แล้วก็พ่อใหญ่ก็โทรมานะคะพี่น้องคะก็จะดำเนินการเนาะคะจะดำเนินการเรื่องวีซ่าต่อนะคะเนาะพี่น้องคะบัดนี้ ก็บอกพ่อแม่พี่น้องว่าญาติวิไลห่วงกังวลนะคะพี่น้องคะห่วงกังวลคือว่าอย่างวันที่20นี่ คนที่เขาเจ้าอยู่ใกล้เนาะค่ะเนาะ เพื่อน FC เพื่อน FC ที่เพิ่นพักอยู่ใกล้หรือว่า อยู่หมู่บ้านใกล้กันกับวิไลกับประมาณจัก8กิโล7-8กิโลนี่แหละพี่น้องคะจากหมู่บ้านเพิ่นมาหมู่บ้านวิไลที่ พักอยู่เยอรมันเนาะค่ะเนาะบ้านนี้ เขาสิมาวันที่ 20 นี่ค่ะ เพราะว่าวิไลกับพ่อใหญ่วิไลย่านมันล่าช้าในการเดินเอกสาร เพราะว่าวิไลต้องมานั่งเขียนจดหมายแรงจูงใจอีก วิไลพยายามนั่งเขียนหลายมื้อแล้ววิไลก็ยังบ่แล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ บ่แล้วก็เพราะว่าหนึ่งเราไม่มีพาสปอร์ตเนาะ ทำอีหยังมันก็บ่แล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ บัดนี้ก็เลยว่าถ่าซะก่อน ถ่าซะก่อน ก็เลยนี่แหละค่ะ วันนี้ก็โอเคมาแล้วค่ะพี่น้องคะ มาบอกข่าวดีนะคะ เริ่มมาแล้วพาสปอร์ต 10 ปีเนาะค่ะเนาะ วิไลตัดสินใจทำพาสปอร์ต 10 ปีเนาะค่ะพี่น้องคะ เอาละค่ะพี่น้องคะ สิได้รับโทรศัพท์พี่น้อง <laughs> สิได้รับโทรศัพท์พ่อใหญ่แล้วพี่น้องคะ นี่ค่ะ มาบอกข่าวดีจะได้เริ่มแล้วนะคะ ก็ค่ะที่นี่ก็คือวิไลกับพ่อใหญ่จะทำวีซ่า 1 ปีค่ะพี่น้องคะ เราจะทำวีซ่า 1 ปีอีกครั้งนะคะเนาะ เราจะทำวีซ่า 1 ปีเพื่อที่จะ เพราะว่าวิไลก็บอกแล้วว่าวิไลสอบ B1 บ่ได้ แล้วก็วิไลจะเฮ็ดวีซ่า 1 ปีเพื่อไปเรียน B1 ที่นู่น แล้วก็ถ้าสอบ B1 ได้ก็สิต่อ Leben in Deutsch แล้วก็ต่อจนว่าอันที่เพิ่นให้เรียนจนฮอดสุดๆของการเรียนที่เพิ่นให้เรียนนะคะ ในมันสิมีอีหยังแน่ แรกเริ่มมันก็มี แรกเริ่มมันก็จะมี A1.1 A1.2 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมี B1.1 B1.2 แล้วก็มี C1.1 C1.2 แล้วค่ะ แล้วก็ Leben in Deutsch ประมาณนั้นล่ะค่ะ คือพ่อใหญ่อยากให้เรียนหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่ทางรัฐบาลเพิ่นตั้งให้เรียนล่ะค่ะ คือว่าในกรณีที่นี้เนาะค่ะพี่น้องคะ คือวิไลยังไม่ได้แต่งงานเนาะค่ะเนาะ วิไลยังไม่ได้แต่งงาน สิ่งที่ทำแล้วก็พยายามทำอะไรให้มันเป็นกิจจลักษณะที่ดีที่สุดเพื่อที่จะวิไลจะได้อาศัยอยู่ที่เยอรมันได้โดยไม่แต่งงาน พ่อใหญ่ลาวก็พยายามเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> วิไลขอไปรับโทรศัพท์พ่อใหญ่ก่อน โทรแล้วโทรอีก โทรแล้วโทรอีกนะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ พ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนานะคะพี่น้องคะ คิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดทองก็ให้ได้ทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะ พ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ